หลายคนก็อาจจะเคยเห็นหน้ากันบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะเคยเห็นนานแล้วมาเจออีกทีโอ้โหนี่ นักเขียนการ์ตูนอายุขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยนะครับก็บางทีผมก็ตกใจตัวเองนะครับ สวัสดีครับก็อาจจะแบบ แปลกๆนิดนึงนะครับใครเคยเข้ามาที่ channel นี้นะครับก็ แต่ว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้จักกันเลยก็แนะนำตัวสักนิดนึงนะครับผมชื่อ suttichart นะครับชื่อ suttichart นะก็เป็นนักเขียนการ์ตูน เคยเขียนการ์ตูนเป็นแบบประจำมาก่อนนะครับการ์ตูนที่เขียนก็ ถ้าใครอาจจะเคยคุ้นๆตานะครับการ์ตูนเรื่อง Joe the Secret Agent นะครับ ที่ตัวเอกมันเป็นแบบปลาหมึกสีม่วงๆอ่ะมีตาเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นนักสืบเป็นเรื่องแบบ ตลกบ้างโหดร้ายบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นการ์ตูนที่เขียนมาต่อเนื่องค่อนข้างจะ ยาวนานนะครับก็เป็น10แต่ว่ามันก็มาหายหายนะครับเดี๋ยวลงเล่มนู้นทีเล่มนี้ทีนะครับ ทีเนี้ยไอ้วิดีโอเนี้ยที่ผมตั้งใจจะทำ ขึ้นมาเป็นคลิปเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะช่วยให้ผมได้อัปเดตผลงานการ์ตูนแล้วก็ได้ทำผลงานต่อเนื่องขึ้นในช่วงนี้คือช่วงหลังเนี่ย คือถ้าใครติดตามกันก็น่าจะรู้ว่าผมไปเป็นอาจารย์ประจำด้วยนะครับที่คณะที่สอนศิลปะนะครับคณะ digital art นะครับที่ม.รังสิตหลักๆก็สอนเขียนการ์ตูนด้วยนะครับเป็นหลักเหมือนที่เราทำงานมานี่แหละนะครับทีนี้ หลังๆมันก็เลยอาจจะแบบมีเวลาน้อยลงแล้วผมโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่แบบ คือแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่ได้มีงานที่แบบลงแล้วมันมีการเผยแพร่ออกไปแบบ ต่อเนื่องอะนะครับ คือผมอาจจะแบบรู้สึกมันไม่ค่อยแบบกระตุ้นตัวเองเท่าไหร่คือแบบ นักเขียนหลายคนเขาก็จะเขียนการ์ตูนแบบ10 ตอน 10 กว่าตอนอะไรเงี้ยแล้วก็รวมเล่มทีเดียวอ่ะใช้เวลาครึ่งปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ผมรู้สึกผมชอบแบบที่แต่ก่อนที่เริ่มทำคือเขียนเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็ ตีพิมพ์ออกไปเผยแพร่ออกไปแล้วผู้อ่านก็มี feedback มีอะไรกลับมาผมก็รู้สึกแบบมันอัปเดตมัน refresh เราทุกเดือนนะครับทีนี้ก็หลังๆก็เนี่ยสื่ออะไรต่างๆสิ่งพิมพ์มันก็เริ่มเปลี่ยนช่วงหลังนะครับผมก็เคยเอาการ์ตูนไปลงออนไลน์อะไรแบบนี้แต่ก็ยังรู้สึกว่า format มันยังไม่นิ่งและอาจจะไม่ได้เหมาะกับการ์ตูนเราเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็เลยคิดไปคิดมาสมัยนี้เรา ไม่ได้อัปเดตกันผ่านบล็อกหรืออะไรเหมือนแต่ก่อนนะครับหรือ Facebook ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบอาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นกันเยอะนะครับหรือว่ามันอาจต้องมาค้นหากันก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างนั้นทำคลิปสั้นๆอัปเดตดีกว่านะครับคือคลิปที่จะทำเนี่ยก็จะมีคลิปแรกเนี่ยที่อาจจะพูดอธิบายอะไรเยอะหน่อยแต่หลักๆจริงๆแล้วจะไม่ใช่คลิปมาพูดอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการแบบอัปเดตผลงานนะครับหรืออาจจะมาเล่าเบื้องหลังให้ฟังหรือว่าช่วงนี้ทำอะไร นะครับหรือว่าเอางานน่าสนใจมาแนะนำกันอะไรแบบนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะทำเรื่อยๆคือแผนก็คืออยากให้ออกมาแบบ week ละครั้งหรือ2 week ครั้งก็ยังดีนะครับแล้วก็อาจจะเวลาที่แน่นอนเผื่อจะติดตามกันนะครับใครสนใจก็ฝาก Subscribe นะครับหรือฝากกดไลค์กดติดตามไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็คิดว่าน่าจะมีอะไรน่าสนใจนะครับคอนเทนต์ก็ แน่นอนครับเกี่ยวกับเรื่องการ์ตูนเป็นหลักแน่ๆ การ์ตูนผมเองการ์ตูนคนอื่นหรือว่าการเขียนการ์ตูนก็จะน่าจะมีนะครับเพราะว่าหลักๆผมก็สอนเขียนการ์ตูนด้วยก็อาจจะมาแนะนำอุปกรณ์หรืออะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับอย่างวันนี้ที่ตั้งใจไว้ก็คือมันเป็นเหมือนเทป intro นะครับทดลองระบบทดลองอะไร เลยทำมุมนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยมีไอเดียว่าเอ้ยอย่างนั้นแทนที่เราจะสอนออนไลน์อย่างเดียวก็ทำคลิปอะไรเล่นๆสนุกๆไปด้วย นะครับอ่ะทีนี้มาแนะนำ ไอ้มุมนี้ดีกว่าของบนโต๊ะนี่ดีกว่านะครับว่า แต่มันไม่เชิงรีวิวของนะเพราะของส่วนมากเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นของใหม่อะไรนะครับเป็นของที่ผมแบบว่า ซื้อสะสมมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบบเอามาจัดเอามาวางเอามาลอง compose ให้มันดูแบบน่าสนใจขึ้นแล้วเราเห็นเราก็รู้สึก มันสดใสขึ้นมันรู้สึกแบบมีแรงบันดาลใจอะไรมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นที่ผมแบบตั้งใจเอามาไว้เลยนะครับตอนที่เริ่มจัดมุมนี้เพราะว่าอันเนี้ยก็คือเป็น figure ของอาจารย์ฟูจิโอะฟูจิโกะนะครับผู้เขียนโดราเอมอนนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นตัว soft ที่ผมได้มา ซื้อมาเป็นตัวแรกๆเลยมั้งที่เริ่มซื้อแบบของสะสมนะครับคือตอนเด็กอ่ะเราอาจจะไม่ได้ค่อยได้ซื้ออะไรมากก็ซื้อได้ตามโอกาสนะครับของเล่นบางอย่างก็อยากได้แล้วก็ไม่มีโอกาสนะครับคือตัวนี้ผมซื้อไว้ ไม่เชิงเป็นของเล่นหรือของสะสมทีเดียวนะครับผมรู้สึกมันเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเหมือนเป็นครูนะครับเวลาตั้งบนโต๊ะทำงานแล้วเหมือนมีอาจารย์อะไรเงี้ยมาคอยตรวจงานมาคอยดูว่าเฮ้ยเราขยันอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราแบบอู้อะไรเงี้ยนะครับคืออันนี้จริงนะตอนนั้นเขียนการ์ตูนแล้วแบบพออยากจะอู้อยากจะนอนอะไรเงี้ยพอหันไปเห็นอาจารย์ก็โอ้โห ไม่ได้แล้วเราต้องกลับมาเขียนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นตัวที่ตั้งใจจะเอามาไว้เลยนะครับ แล้วก็จะมีหลายชิ้นนั่นเดี๋ยว หยิบแบบแรนดอมดูนะครับ อันนี้มันเป็นขวด คือจริงๆมันเป็น character ของอาจารย์ มุราคามินะครับทาเคชิมุราคามินะครับที่ทำดอกไม้หลายๆสีนะครับเราอาจจะเคยเห็นนะเป็นจริงๆปัจจุบันแกก็เป็นศิลปินระดับโลกนะครับนะแล้วก็ผมก็ติดตามงานของแกมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะผมชอบงานยุคแรกๆที่มันค่อนข้างมีความดิบๆอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นชุดกาจะปองนะครับผลงานเด่นๆนะครับของอาจารย์แกเอามาทำเป็นกาจะปองเป็นน่าจะมีหลายชุดเหมือนกันนะครับผมได้มาชุดหนึ่งเป็นแบบครบเซตอะนะครับแล้วก็ชอบมากนะเอาไปอยู่ตู้โชว์อะไรตัวนี้ที่ชอบเป็นพิเศษคือมัน คือชื่อมันคือปลากัดนะมันคือ fighting fish นะครับคือเขาทำมาให้รู้สึกแบบเหมือน character มันลอยอยู่ในขวดอะนะครับ เสียดายตัวนี้แบบมีรอยร้าวไปนิดหนึ่งนะครับไม่รู้มัน ไปตกตอนไหนนะ <laughs> รู้ตัวอีกทีก็ร้าวแล้วนะครับ นะครับอะไรอีกดีเนาะโอเคดูตัวเล็กๆบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้มันเป็นหน้าตาคือผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรชื่ออะไรชัดๆนะครับแต่มันเป็นแบบเหมือนพวก art toy แหละเจอในตู้แบบที่เขาขายของที่มีคนเอาฝากขายของที่ญี่ปุ่นนะครับคล้ายๆตามสะพานเหล็กนะครับเวลาไปญี่ปุ่นหรือไปอะไรบางทีเดินผ่านแล้วแบบราคามันไม่ได้แรงมากก็จะซื้อกลับมานะคือชอบดีไซน์แหละนะครับคือไม่จำเป็นที่เราต้องรู้จักหรอกอย่างตัวนี้ผมรู้สึกมันคล้ายๆแบบ มาริโอดีนะครับนึกถึงมาริโอ เหมือนมาริโอไปรวมร่างกับไอตัวเห็ดนะครับในเกมมาริโอนะแล้วเป็นขาวดำด้วยสวยดีนะครับ อย่างตัวนี้คือบล็อกขุนะบล็อกขุนี่ก็เป็นของเพื่อนที่ทำบริษัทนะครับตอนนั้นก็ไปร่วมงานทำ figure โจก่อนแล้วเขาก็รู้จักกันนะครับแล้วก็เขาก็ทำ figure เรื่อยมาแล้วก็ร่วมงานบ้างแล้วก็เป็นลูกค้าบ้างอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษคือมันเป็นตัวบล็อกขุนะบล็อกขุนี่มันจะเป็นดีไซน์แบบ figure ที่มันเป็นเขาเรียกเป็นแพลตฟอร์มนะครับก็คือแบบดีไซน์เดียวแต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์เปลี่ยนลายบนตัวไปเรื่อยๆให้เป็นเวอร์ชันต่างๆนะครับแล้วตัวนี้เขา inspire เป็นหัวกลมแล้วมันมีจมูกกลมๆตรงนี้ด้วยนะครับคือเห็นเขาบอกว่าเอามาจาก inspire มาจากตัวละครที่มันเป็นตุ๊กตาหุ่นตัวแทนอะในการ์ตูนเรื่องปลาแมนที่เรากดจมูกแล้วมันจะกลายเป็นตัวเรานะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเพราะ มันเป็นเหล็กนะครับมันคล้ายๆแบบไอตัวแบบหุ่นเหล็กโจโกคินนะครับหนักมากนะนะครับหนักเลยนะครับแล้วก็แบบเอามาจับเอามาอะไรแล้วผมแบบชอบ feeling ของมันดีนะครับคือของเล่นเนี่ยผมจะชอบ หลายชิ้นนะซื้อมาเพราะรู้สึกว่ามันจับแล้วมันได้อารมณ์มันรู้สึกเราเอามาเล่นแล้วมันแบบเหมือนตอนเด็กๆอะนะครับ เดี๋ยวอุ้ยโอ้โห <laughs> ถึงขั้นล้มเหมือนครับเนี่ยอันนี้เป็นการโชว์ว่า มัน หนักจริงนะครับมันหนักจริงนะโอเค นะครับอุ้ย ตัวต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้มันเป็น เอลโม นะครับ คือเอลโมนี่ก็จริงๆก็ไม่ใช่ character ที่ผมแบบสะสมอะไรเป็นพิเศษหรอกนะครับแต่ว่าไปเจอนะครับ ไปเจอแล้วก็แบบ ที่ตลาดนัดนะครับคือผมเนี่ยชอบเดินตลาดนัดนะครับแล้วก็ แต่ก่อนนะบ้านอยู่ที่หนึ่งแล้วก็แถวบ้านเนี่ยจะมีตลาดนัดใหญ่พอสมควรแต่ว่าช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยดังมากนะครับก็เป็นคนในหมู่บ้านนั้นนะครับแบบคือมันเป็นพื้นที่หน้าหมู่บ้านเขาว่าหมู่บ้านใหญ่เลยแล้วก็เขาก็เอาของมาขายกันนะครับแล้วก็หลายชิ้นก็ถูกมากแล้วผมก็ บางทีเรารู้จัก character แล้วก็อย่างชิ้นนี้มันขนาดมันใหญ่ดีนะครับผมชอบ ตัวนี้อยู่ใกล้ๆกันนะครับอันเนี้ยตั้งใจ เอามาวางให้มันเป็น3สีนะครับเนี่ยแดงเหลืองน้ำเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นแมงสาบ นะครับแมงสาบทะเลมั้ง ญี่ปุ่นนะครับอันเนี้ย แบบน่าเกลียดน่ากลัวดีนะครับจริงๆก็ผมชอบนะผมไม่ได้เกลียดพวกแมงสาบเลยอะไรพวกนี้นะครับแล้วผมรู้สึกว่า นี่อันนี้มันคือกาชาปองนะครับคือกาชาปองไอ้ที่แบบเราไขแล้วมันเป็นไข่แล้วก็ข้างในมีของเล่นนี่แหละนะครับทีเนี้ยผมชอบที่เขาดีไซน์ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือมันเป็นเคสในตัวคือซื้อมาเป็นอย่างนี้เลยมันไม่ได้มีเคสใส่ละเขาแค่ทำพลาสติกซีลหุ้มแล้วเราก็ไขมาว่าเจอตัวไหนมันจะดีไซน์แบบนี้หมดนะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะครับเป็นซีรีส์ไป นะครับแล้วซีรีส์นี้ก็ออกมาหลายหลายซีรีส์นะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับไปทีไรถ้าเจอก็จะซื้อนะครับคือจะเป็นกาชาปองที่แพงกว่าปกตินิดนึงนะแต่ผมว่ามันแบบ แล้วตัวนี้ผมชอบที่ชิ้นส่วนมันไม่หลุด เนี่ยนะครับแล้วตรงนี้เป็นยางนะครับแล้วก็แบบเล่นได้อะไรได้เงี้ยจับแล้วก็คล้ายๆเมาส์นะนี่ถ้าใครทำเมาส์ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยผมซื้อเลยเนี่ย นะครับชอบมากนะครับ อะไรอีกล่ะนะครับอ่ะ คอสนะคอส โอ้อันนี้นะ อันนี้ถ้าเป็นของจริงนี่ผมว่าเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับอันนี้เป็นคอสเป็นศิลปินที่เขาทำงานศิลปะแล้วก็ทำ art toy ด้วยนะครับแล้วก็เขาชอบเอา character มาล้อเลียนนะครับ ผมชอบงานเขาในส่วนที่เป็น character ที่เขาแบบเหมือนกึ่งกึ่งล้อเลียนกึ่งกึ่งดีไซน์ใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น ล้อเลียน มิชลินนะครับแต่นี้เป็นของปลอมนะได้มาไม่กี่ร้อยเองนะครับตามตลาดนัดนี่แหละแต่ว่าอันนี้ชอบดีไซน์ไงคือเราก็แบบคือของจริงคงซื้อไม่ไหวนะครับของจริงซื้อไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมแบบ เห็นจากการ์ตูนเรื่องบาคูแมนนะคืออาจจะเคยเห็นในการ์ตูนเรื่องอื่นแหละก็หรือว่าเห็นเป็นแบบนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นก็ใช้กันนะครับอันนี้มันคือที่ปัดเศษยางลบอ่ะ นะครับเวลาเขียนการ์ตูนแล้วก็ปัดเศษยางลบนะครับตอนผมเขียนนี่ผมใช้แปรงมันเป็นแปรงสำหรับปัด แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆแปรงทั่วๆไปแหละนะครับขนพลาสติกแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนขนนกไม่รู้นกจริงนกปลอมนะครับแต่ก็เห็นเยอะๆในการ์ตูนเรื่องบาคูแมนนะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นนักเขียนที่เก่งๆอ่ะเหมือนอีกานะครับแล้วเขาก็จะมีนี่เสียบไว้อะไรเงี้ยนะผมก็แบบ แล้วก็ไปเจอที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่งนะครับก็อ้าวอ๋อเฮ้ย ซื้อมาดูเล่นดีกว่าอันนี้ไม่ได้ตั้งใจซื้อมาใช้นะเพราะว่ากลัวใช้แล้วแบบมัน work แล้วแบบเกิดมันพังไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเหมือนกัน นะครับในเมืองไทยก็ไม่ค่อยเห็นใครเอามาขายเท่าไหร่ ก็จะมีอ่ะข้ามมาที่ตัวพวกนี้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นตัวเหลืองตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็น art toy นะครับข้างในมีลูกอะไรด้วยคิดว่าเนี่ยเขย่าแล้วมีเสียงนะครับแล้วดีไซน์หน้าตามันกวนๆดีนะครับผมชอบแล้วก็แบบเอามาตั้งไว้มันก็ดูทำให้โต๊ะสดใสขึ้นนะครับตัวนี้ต่อไป นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เช่นเคยนะจริงๆจะหาข้อมูลก็น่าจะหาได้แหละนะครับ สมัยนี้วิธีหาข้อมูลก็ง่ายเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็แบบไม่ได้สนใจอะไรเพราะชอบนะอันนี้ก็เป็นของเก่านะไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะครับเพราะพลาสติกมันเริ่มเหลืองๆแล้วนะครับก็ จะเป็นตู้ที่เขาเอา ปล่อยของกันนะเอาของมาขายเป็นมือสองนะครับที่ญี่ปุ่นตัวนี้ก็ราคาก็ไม่ถูกมากนะครับ ก็แบบหลักพันเหมือนกันแต่ก็เห็นแล้วชอบเลยเห็นครั้งแรกแล้วชอบเลยชอบดีไซน์ที่ข้างในเขาเอาเม็ดสีๆเนี่ยเม็ดกลมๆเนี่ยใส่ไว้หลากสีเลยนะครับ แล้วก็แบบเราดูเล่นดูก็สวยละเอามาเขย่าก็แบบ ได้ลมดีด้วยนะครับก็ ชอบก็เลยซื้อเก็บไว้นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวล่าสุดแล้วมั้งนะครับก่อนที่เราจะไปญี่ปุ่นกันไม่ค่อยได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คิดว่าล่าสุดเหมือนกันที่ไปญี่ปุ่นครั้งล่าสุดนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบบแมวน้ำนะครับแมวน้ำจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละเห็นอยู่ในตู้แหละครับอันนี้ตัว100-200เองมั้ง นะครับเห็นที่ มาดาราเกะสาขาหนึ่งมาดาราเกะนี่เป็นร้านขายของสะสมมือสองโดยเฉพาะเลยนะครับเป็นร้านที่แบบไปญี่ปุ่นทีไรก็ต้องหาเวลาไปแวะ สักร้านหนึ่งเพราะเขาจะมีหลายสาขาในญี่ปุ่น แค่เดินดูก็จริงๆแล้วก็ happy แล้วนะว่าของส่วนมากก็เอาเข้าจริงก็ซื้อไม่ไหวเหมือนกันนะครับซื้อทีอาจจะหมดตัวได้นะครับเพราะว่าของเป็นของที่ค่อนข้างราคาสูงนะครับ แล้วก็อันเนี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยมันถูกแล้วก็ผมชอบสีนะสีมันมีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นรวมทั้ง character ด้วยแล้วหน้าตามันเหงามากเลย นะครับดูแล้วมันเหมือนแบบมันอยากให้ใครไปดูแลอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยซื้อกลับมานะครับเป็นกระปุกออมสินนะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ชื่ออ่านแล้วน่าจะเป็นของแบรนด์อะไรอย่างเนี่ยดูแล้ว นะครับเป็นมาสคอตมั้งครับเนี่ยตรงนี้ก็เปิดออกมาได้นะเปิดออกมา ไว้ใส่เอาเหรียญออกเพราะมันเล็กมากนะผมว่าถ้าใครไปใส่เหรียญจริงนี่แป๊บเดียวก็น่าจะเต็มแล้วนะครับ โอเค เอามาดูตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ <laughs> ลายมือมันแย่มากครับผมนี่แบบไม่รู้เป็นไรยิ่งแก่ยิ่งลายมือแบบว่า ให้ตายเถอะนะครับทีนี้ก็จะมีตัวไอเนี้ยนะครับ ผมเขียนว่าก็อดซิลล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันคือตัวนี้นะครับอันนี้ได้มาจากตลาดนัดเหมือนกัน ไม่กี่ร้อยเองนะผมก็คิดว่ามันน่าจะมาจากคือมันเป็น soft แหละนะครับน่าจะมาจากเรื่องอุลตร้าแมนนะครับสภาพก็ไม่ได้ดีมากหรอกนะครับมีริ้วรอยมีอะไรแล้วก็พอผมซื้อมาก็ช่วงนั้นลูกยังเล็กก็เอาไปเล่นจนแบบแต่มันก็ทนนะ แล้วผมก็ชอบที่ไซส์ที่ขนาดมันนะดูแล้วมันแบบคือนึกถึงก็อดซิลล่านะครับได้ feeling นั้นนะ ผมก็มาตั้งโชว์ไว้มุมต่างๆในบ้านมุมอะไรเงี้ยนะครับแล้วอันนี้พอเอามาจัดโต๊ะก็เห็นมันตั้งอยู่ฝุ่นเคลอะใช่ นะครับก็เลย อ่ะเอามาไว้ตรงนี้ละกันนะครับมันจะได้ตัด feeling ความน่ารักไปบ้างนะครับ ไม่งั้นน่ารักหมดมันก็อาจจะไม่ใช่ทางเรา เท่าไหร่นะครับอ่ะท้ายๆแล้วนะ อีกสักตัวสองตัวเนาะนะครับโอ้นี่ตัวจิ๋วเลยนะครับ อันนี้เป็นแบบก็เรียกอะไรอะตัว ผมจำชื่อไม่ได้ละฟูจิโกะป่ะ นะครับ ที่เป็นตัวละครแบบนั่งแก้วอะนะครับเราไปนั่งบนแก้วได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แต่อันนี้มันเป็นเวอร์ชันนี้มันไป collaborate กับ ตัวละครอีกตัวหนึ่ง นะครับจะเป็นตัวละครที่หน้าโหดๆหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้จริงๆแล้วมันคือตัวละครผู้ชาย หน้าโหดนะครับแล้วก็ ใส่หน้ากากของตัวละครนี้อีกทีหนึ่งอะนะครับเนี่ยถ้าเราดูข้างๆจะเห็นว่ามันเป็นแบบ มันเป็นหน้ากากที่สวมอยู่นะครับอันนี้แบบ ชอบนะครับ ครับก็ list ไปเยอะนะครับเผื่อดูเล่นๆเพลินๆนะครับ อันเนี้ยนะครับ อันนี้มันคือหัวปากกา G Pen นะครับแต่จริงๆไม่ใช่ G Pen หรอกอันนี้มันเป็นคล้ายๆกันนะครับคือ มันให้เส้นเหมือน G Pen เลยเวลาคือผมเขียนการ์ตูนมากระดาษนะครับแต่ก่อนก็ใช้ G Pen ใช้อะไรมาตลอดก็ลองมาหลายหัวนะครับ อันนี้เรียก spoon นะครับ spoon จริงๆอ่ะ ผมตั้งใจไปซื้ออีกหัวหนึ่งนะครับมันจะเรียกว่าหัว คือบ้านเราเรียกว่าหัวใบโพ นะครับหัวใบโพนะ ทีนี้ผมไปญี่ปุ่นแล้วผมก็ไปเจอร้านเครื่องเขียนใหญ่เขาขายเป็นกล่องเลยกล่องนึงมีเป็นร้อยหัวแหละก็คือมีประมาณเนี้ยนะครับ แล้วผมก็เลือกแล้วกล่องใบโพนะครับแล้วก็ไปบอกพนักงาน ขายนะครับ พนักงานขายเขาก็ไปหยิบมาให้เป็นกล่อง คือบนกล่องเนี่ยมันไม่มีภาษาอังกฤษเลยอ่ะมันไม่มีดีไซน์ด้วยมันเป็นกล่องที่กราฟิกปกตินะผมก็เข้าใจว่าเขาหยิบหัวใบโพมาให้ผมก็อ่ะสบายแล้วมีใช้ไปอีกแบบนานเลยนะครับทีนี้พอกลับบ้านมาดูจริงๆผ่านไปอีกสักแบบเดือน2เดือนแล้วมั้งมาแกะของดูอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่ามันเป็น spoon หมดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เนี่ยแล้วก็ ทิ้งไว้แล้วก็แบบมาดูอีกทีก็แบบมันเหมือนเป็นคราบขึ้นด้วยนะ คือมันไม่ได้เป็นสีเงินใสๆแล้วนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้อะแต่ก็ไหนๆก็ไหนๆละเอาเป็นของตกแต่งนะครับ ก็มาใส่กล่องตรงนี้ นะครับ จริงๆอย่างเชลฟ์ตรงนี้นะผมก็ไปซื้อของอีเกียมานะครับเห็นคนหลายคนสอบถามมานะครับ ก็ของอีเกียนี่แหละผมชอบที่เขาทำ system มานะว่าเราสามารถซื้ออุปกรณ์มาแบบ decorate หรือว่าจัดแต่งตามใจเราได้ว่าเราอยากโชว์อะไรหรืออยากใช้ทำอะไรหรือเราติดแบบให้มันเป็นพื้นที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ นะครับแต่ผมวันนี้มุมตรงนี้ที่ผมไม่ได้ใช้งานตอนแรกนะผมก็วัดแล้วไซส์พอดีเลย นะครับก็ซื้อมาติดตั้งนะครับ อย่างดีเลยนะทีนี้ก็น่าจะมีโอ้โหอันนี้ ลายมือนะครับให้ตายเถอะ นะครับ แกะก่อนนะแกะก่อนนะครับ รู้แล้วมันคืออันนี้ มันคืออันนี้ครับ อันนี้จะแปลกสุดเลยในบรรดาทั้งหมดเนี้ยนะครับเพราะอันนี้มันเป็นกาวต้นไม้ไม่ใช่กาวดิเรียกอะไรมันคือยาทาแผลต้นไม้ครับ คือปีแล้วเนี่ยช่วงโควิดอะที่เราแบบ อยู่บ้านกันหลายๆเดือนเนี่ยนะครับคือตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมที่มหาลัยด้วยแล้วก็ไม่มีงานสอนไม่มีอะไรเงี้ยนะครับก็ คือช่วงนั้นผมก็ไปดูคลิปใน YouTube ดูอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเห็นเขาทำต้นไม้ทำบอนไซแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยข้างบ้านเราที่เราปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยมันเริ่มรกมันเริ่มอะไรเงี้ยแล้วหลายต้นมันน่าจะมาเอามาทำได้ผมก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มซื้ออุปกรณ์เริ่มซื้ออะไรแบบนี้นะผมว่าดีไซน์มันมีความย้อนยุคแล้วก็มี character มีอะไรสวยดีแล้วก็พอวางไว้แล้วมัน กราฟิกมันดีอะนะครับก็เลยเอามาวางไว้ตลอด นะครับ สุดท้ายก็อาจจะมีพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นของที่ประทับใจเหมือนกันนะครับ อันนี้มันคือเขาเรียกสายรัดข้อมือนะครับไปดูคอนเสิร์ต นะครับจริงๆก็ไม่เชิงคอนเสิร์ตนะมันเป็น rap battle นะครับของรายการ Rap is Now นะครับคือผมชอบดู rap battle มากเลย นะครับคือผมว่าฟังเพลงฮิปฮอปหรือเพลงแรปอยู่แล้วนะครับคือฟังเพราะชอบว่ามันแบบมันเป็นการเล่าเรื่องที่มันมีแบบความคล้องจองลีลาแล้วก็แบบมันก็มีความจริงใจอะไรบางอย่างนะแบบพูดเรื่องจริงๆเลยว่าแบบมันมีคำที่เรารู้สึกว่ามันกระแทกกระทันดีนะเห็นรายการเนี้ยเห็นใน YouTube นะครับว่าเขาทำรายการ rap battle ที่มีแรปเปอร์ไทยมา battle กันแล้วโหจริงจังสนุกผมนี่เป็นแฟนแบบเหนียวแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็ดูไปสักซีซั่นหนึ่งแล้วแบบตอนนั้นมีอีกซีซั่นต่อมาผมก็เลยแบบ เฮ้ยอยากไปดูสดนะครับผมก็ไปดูแล้วก็ได้ feeling นี้นะผมชอบคือจริงๆชอบดูคนด่ากันเหมือนกันนะครับแต่หลักๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะครับ คือแบบเราผมว่ามันมีความครีเอทีฟบางอย่างในการจะด่าคนอื่นนะในการจะเขาเรียก diss อะครับในการจะทำให้คนอื่นรู้สึกแบบเฮ้ยเขารู้สึก fail ไปอะไรเงี้ยผมว่ามันมีมุมอะไรที่แบบแรปเปอร์แต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์นะครับผมรู้สึกมันเหมือนตัวละคร ในการ์ตูนโชเนนนะแบบเราอ่านการ์ตูนโชเนนนะเฮ้ยตัวนี้ใช้มุมใช้ท่านี้ตัวนี้ใช้ท่านั้นตัวนี้มีวิชานั้นตัวนี้มีวิชาเนี้ย นะครับโอ้ชอบมากนะครับ คลิปแรกน่าจะประมาณนี้นะครับก็ ถ้าแบบ อยากจะลองติดตามดูสัก คลิป2คลิปก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ไหวก็ค่อย ก็ ผ่านๆไปก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับกดอะไรไว้สักนิดหนึ่งว่าก็จะได้เป็นกำลังใจนะแล้วผมว่าถ้ามันต่อยอดไปได้หรืออะไรไปได้ก็ดีผมจะพยายามให้มีคลิปออกมาให้ดูต่อเนื่องแหละแล้วก็มีความหลากหลายด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนการ์ตูนหรือว่าเป็นคนอ่านการ์ตูนที่ผมเขียนนะครับก็อันเนี้ยผมก็คิดว่าปีนี้มีผลงาน ให้ดูแน่ๆนะครับทั้งผลงานที่ไปร่วมงานกับคนอื่นแล้วก็ผลงานที่ทำขึ้นมาเองนะครับรวมทั้งถ้าเป็นไปได้อันนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราอยากกลับมาเขียนแต่อาจจะช้าหน่อยแหละแต่ว่าอยากกลับมาเขียนตอนใหม่ๆขึ้นแล้วก็เผยแพร่ออกไปนะครับรวมทั้งรวมเล่มด้วยที่ตั้งใจทำไว้เนี่ยก็กำลังเริ่ม rewrite แล้วนะครับคือปัญหาเดียวของรวมเล่มที่มันติดอยู่คือหนึ่งเวลาเนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งคือไฟล์มันเก่ามาก นะครับคือผมเอามาดูเนี่ยตัวหนังสือตัวมันเป็นไฟล์แบบโปรแกรมแบบ คือถ้าใครทำ artwork อะครับมันคือโปรแกรม PageMaker ครับ มันเป็นโปรแกรมก่อนที่จะมีโปรแกรม InDesign นะครับเป็นโปรแกรมจัดหน้านะเพราะนั้นผมก็ต้องคือมันแปลงไฟล์มาแล้วมันก็เละหมดนะผมก็เลยต้องมานั่งเรียบเรียงนะครับแล้วก็คิดว่าจะทำเป็นจำนวนเล่มให้มันน้อยกว่าเดิมแต่ให้มันหนาหน่อยนะครับผมจะได้จัดการในแง่การแบบการขายได้เองนะครับน่าจะสะดวกดีนะครับ ก็คลิปแรกประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยาวไปมันก็จะน่าเบื่อเนาะ นะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกที คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ติดตามกัน คลิปนี้นะครับก็เจอกันอีกทีครับหน้าครับขอบคุณครับ